โรงเรียนบ้านเขาดิน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขต สาม เปิดทำการสอนระดับอนุบาลหนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านเขาดิน มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หกร้อยเจ็ดสิบสอง คน เป็นนักเรียนระดับปฐมวัย จำนวน สองร้อยเก้า คน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวน สี่ร้อยหกสิบสาม คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สามสิบสาม คน ภายใต้การบริหารงานโดย นางกนิกาคำหงษา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาดิน และนางสาวศิริยาบุษบา รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาดิน นวัตกรรม การบริหารจัดการสถานศึกษา สู่การพัฒนายกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยใช้รูปแบบดินดีโมเดล จากการพิจารณาตัวชี้วัดคุณภาพการศึกษา พบข้อมูลที่บ่งชี้ว่า คุณภาพของผู้เรียนยังไม่เป็นไปตามความคาดหวัง ผลการทดสอบระดับชาติหรือ โอเน็ต ปรากฏว่าผู้เรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ได้คะแนนไม่ถึงร้อยละห้าสิบ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และวิชาภาษาอังกฤษ ปัญหาดังกล่าวจึงจำเป็นที่จะต้องหาแนวทางปรับปรุงแก้ไข โดยมีการวิเคราะห์และสังเคราะห์สภาพปัญหา แนวทางที่จะทำให้เกิดการพัฒนาคุณภาพของโรงเรียน ด้วยการบริหารจัดการภายในโรงเรียน ซึ่งผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงคือ ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา ความสำคัญของปัญหาดังกล่าว จึงเป็นที่มาของการจัดทำนวัตกรรม เรื่องการบริหารจัดการสถานศึกษา สู่การพัฒนายกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยใช้รูปแบบดินดีโมเดล โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อบริหารจัดการสถานศึกษา สู่การพัฒนายกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เป็นแนวทางการบริหารจัดการสถานศึกษา สู่การปฏิบัติ จัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีความเหมาะสมตามสภาพแวดล้อม รองรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคต รวมถึงการพัฒนาองค์กรที่เน้นการมีส่วนร่วมระหว่างชุมชน องค์กรภายนอกและสถานศึกษา รวมถึงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สามารถนำไปปรับใช้ เป็นแนวทางการบริหารและการจัดการสถานศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ การออกแบบนวัตกรรม จากการศึกษาสภาพแวดล้อมของนักเรียน โดยทั่วไปพบว่า นักเรียนส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในเขตพื้นที่ล้อมรอบด้วยนิคมอุตสาหกรรม และมีการโยกย้ายถิ่นฐานอยู่บ่อยครั้งตามอาชีพของผู้ปกครอง โรงเรียนบ้านเขาดินจึงได้จัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม เน้นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดทำหลักสูตรท้องถิ่นแบบบูรณาการ กับรายวิชาสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจพอเพียง เข้าร่วมโครงการ Eco School ระดับต้น และทำต่อเนื่องในระดับกลาง ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน โดยมีลำดับขั้นตอน หนึ่ง ศึกษาสภาพแวดล้อมของโรงเรียนบ้านเขาดิน สอง พัฒนาสู่นวัตกรรมดินดีโมเดล โดยดำเนินงานตามนโยบายจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม ภายใต้วงจรการบริหารงานที่เป็นเลิศ พี ดี ซี เอ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมายของความเป็นเลิศ ประกอบด้วย ดินดี for students ดินดี for teachers and ดินดี for school director โดยผลลัพธ์ของการบริหารจัดการสถานศึกษา คือการพัฒนาโรงเรียนบ้านเขาดินไปสู่ความเป็นเลิศ Great สามารถอธิบายได้ดังนี้ G Give and Care คือการเอาใจใส่และดูแล ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม Give and Safety All R Responsibility for Society คือการสร้างสรรค์สังคมและสิ่งแวดล้อม โดยโรงเรียนบ้านเขาดิน มุ่งสู่เป้าหมายโรงเรียน Eco School อย่างต่อเนื่อง E Efficiency คือความมีประสิทธิภาพ โดยโรงเรียนนำนโยบายของกระทรวง สำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาชลบุรีเขตสาม และนโยบายของโรงเรียนสู่การปฏิบัติ A All for Education คือปวงชนเพื่อการศึกษา คือภาครัฐ ภาคเอกชน นิคมอุตสาหกรรมปิ่นทอง ชุมชน มีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา T Trust and Respect คือสร้างความเชื่อมั่นและไว้วางใจ โดยโรงเรียนจะบริหารจัดการเพื่อรักษาระดับคุณภาพ ดีมาก ในการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา จากนวัตกรรมดินดีโมเดล ผู้บริหารคณะครูจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โดยมีวิธีการดำเนินการพัฒนานวัตกรรมสู่ความเป็นเลิศของผู้เรียน ดังนี้ หนึ่ง D Design Thinking ผู้เรียนมีทักษะกระบวนการคิด การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในกลุ่มเสริมทักษะ กิจกรรมชุมนุม และเศรษฐกิจพอเพียง โดยการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนอยู่ในหลักสูตรสถานศึกษา เน้นในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ทักษะชีวิตของผู้เรียน โดยมีชั่วโมงสอน สอง ชั่วโมงต่อหนึ่งสัปดาห์ จัดทำแผนการสอนให้ตรงกับวัตถุประสงค์ จัดกิจกรรมชุมนุมของโรงเรียนบ้านเขาดิน สอง I Interest in Learning สนใจใฝ่เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ผู้เรียนออกสำรวจสภาพแวดล้อมของโรงเรียน ชุมชน และทำกิจกรรมร่วมกับองค์กรเอกชน จากหลักสูตรท้องถิ่นลงสู่การปฏิบัติ Eco School ถูกปรับนำมาเป็นหลักสูตรเพิ่มเติม โดยใช้ชื่อวิชาสิ่งแวดล้อมศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มใช้จัดการเรียนการสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก สาม N Network Student to Student Interaction เพื่อนช่วยเพื่อน ลงสู่การปฏิบัติร่วมกันภายในโรงเรียน โดยมีครูคอยให้คำแนะนำ สี่ D Digital Technologies ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างสร้างสรรค์ ห้า E Enjoy Learning สนุกกับการเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง หก E Experimental Learning เรียนรู้จากประสบการณ์ Learning by doing การเรียนรู้จากประสบการณ์ คือกระบวนการสร้างความรู้ ทักษะ และเจตคติด้วยการนำเอาประสบการณ์ของผู้เรียนมาบูรณาการ เพื่อสร้างการเรียนรู้ใหม่ๆ เป็นการนำไปต่อยอดความรู้เดิม หรือสามารถนำไปปรับใช้ในบริบทอื่นๆสำหรับตัวเอง ผลการสร้างหรือพัฒนานวัตกรรม จากการสร้างนวัตกรรม ผู้เรียนได้เรียนรู้แบบ Active Learning คือลงมือปฏิบัติจริง ร่วมกับชุมชน และองค์กรเอกชน ส่งผลให้ผู้เรียนมีทักษะการใช้ชีวิต บรรลุเป้าหมายคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ผู้เรียนผ่านเกณฑ์ร้อยละหนึ่งร้อย มีสมาธิ มีระเบียบวินัย และมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนการสอนของกลุ่มสาระอื่นๆดีขึ้น ปรากฏผลงานเชิงประจักษ์ ดังนี้ สถานศึกษา รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบก Awards ครั้งที่ สิบสอง ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก รางวัลเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทประถมศึกษาขนาดใหญ่ ด้านบริหารจัดการ เป็นโรงเรียน Eco School ระดับต้น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โรงเรียนบ้านเขาดิน เป็นองค์กรคุณธรรม ระดับคุณธรรมต้นแบบ ตามโครงการส่งเสริมชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม ภายใต้แผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ระยะที่สอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ผู้บริหาร รับรางวัลเหรียญทอง รางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบก Awards ครั้งที่ สิบสอง ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก เป็นที่ปรึกษา โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทย ทำดีถวายในหลวง ปีที่ สิบแปด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับประเทศ รับรางวัลระดับดีเด่น เป็นผู้สนับสนุนการจัดการเรียนการสอน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่าเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศ ครู เป็นที่ปรึกษา โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทย ทำดีถวายในหลวง ปีที่ สิบแปด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับประเทศ รับรางวัลระดับดีเด่น ได้รับรางวัล Innovation ชนสาม Awards ปี สองพันยี่สิบสาม ระดับทอง ประเภทครูผู้สอนปฐมวัย ครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ได้รับรางวัลการประกวดถอดบทเรียน Best Practice สำหรับครูผู้สอน คุณภาพดีเยี่ยม ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ในโครงการโรงเรียนสุจริต นักเรียน รับรางวัลระดับดีเด่น ระดับประเทศ โครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่ สิบแปด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงงานเขาดินแจ๋ว ระเบียบแถวเด่น รับรางวัลชนะเลิศ คุณภาพดีเยี่ยม การประกวดผลงานสื่อสร้างสรรค์ภาพยนตร์สั้น ต่อต้านการทุจริต ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ในโครงการโรงเรียนสุจริต ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม